มาครับผมพามาชม D-Max Hilander ปี 2007 นะครับผม คันนี้จัดทรงยีราฟแคระนะครับ นี่โคตรหล่อ นี่มีล้อ TE37 นะครับ มีฝาคาร์บอนนะครับ นี่จัดทรงมาหล่อๆเลยนะครับ โอ้โห โคตรหล่อ เดี๋ยวให้ดูภายในครับ นี่ ภายในสวยนะครับ นี่ฮะ หล่อๆเลย นี่ เบาะหลังสวย แชสซีสวยๆแห้งๆนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูห้องเครื่องนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวนะ นี่ฝาหน้าเป็นคาร์บอน นี่ครับห้องเครื่องหล่อๆเลยวายสายไฟโล่งนะครับ ทำสเต็ปไล่ข้างนะครับ นี่ หล่อๆเลยนะครับคานหน้าเดิมๆนะครับรถไม่มีชนหนัก หน้าตาเดิม นี่ หลายคนน่าจะอยากฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวจัดให้ นี่ฮะ นี่ เสียงเล้าๆเลยครับผม นี่ เล้าๆเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ ใครสนใจทักมาได้นะครับ 259,000 นะครับคันนี้ นี่จัดทรงให้หล่อๆเรียบร้อยแล้วพร้อมเลย โอเคครับ